ส่วนข่าวต่อไปเป็นประเด็นดราม่าที่กำลังมีการพูดถึงในโลกออนไลน์เลยค่ะคุณผู้ชมหลายคนหรือแม้แต่ชาวต่างชาติก็มาพูดถึงประเด็นนี้นะว่าการพูดคำว่าหนีห่าวต่อหน้าคนไทยเนี่ยมันเป็นการเหยียดจริงหรือเปล่า
มันเป็นการอืม racist ไหมเหยียดผิวหรือเปล่า
อืม ทำไมคุณถึงต้องแบบว่าโมโหในการที่ได้ยินคำคำนี้นะคะแล้วก็จากเหตุการณ์นี้คลิปที่มีการเผยแพร่นำมาสู่การยุติบทบาทที่ปรึกษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชของคุณทราย
อืม
สก๊อตนี่แหละที่มันกลายเป็นประเด็นแล้วก็เป็นที่พูดถึงในโลกออนไลน์ขึ้นมานะคะสำหรับเรื่องราวนี้คุณทราย สก๊อตหรือว่าสิรณัฐ สก๊อตเจ้าของฉายาอควาแมนหรือว่ามนุษย์เงือกเนี่ยนะคะคือก่อนหน้านี้เขาได้มีการโพสต์ข้อความยุติบทบาทที่ปรึกษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชผ่านทาง Facebook หลังจากที่มีการปล่อยคลิปวิดีโอขณะที่เข้าไปตักเตือนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะเหมือนไปตักเตือนก่อนว่าเอาคุณทำอย่างนี้ไม่เหมาะสมนะแต่กลายเป็นว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยเหมือนมีการแบบหันมาพูดว่านีห่าวแล้วก็เหมือนหัวเราะกันอะไรแบบนี้
อืม
ก็เลยแบบเอ๊ะไอแบบนี้มันเป็นพฤติกรรมเหยียดเชื้อชาติหรือเปล่านะสร้างความไม่พอใจอะไรแบบนี้นะคะก็คลิปนี้ชาวเน็ตก็เสียงแตกแหละค่ะมีทั้งเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยแต่ก็มีการติดแฮชแท็ก save ทราย สก๊อตแล้วก็แฮชแท็กคืนทรายให้ทะเลนะคะคุณทรายเองเนี่ยยังออกมาเปิดเผยถึงรายได้ของเจ้าหน้าที่ชั่วคราวนะบอกว่าเงินเดือนเนี่ยน้อยมากไม่มีประกันชีวิตบางคนยังได้ไม่ถึงหมื่นเลย
อืม
ได้แค่ แปดพัน บาทเท่านั้นเองซึ่งเพจ Facebook ส่วนตัวของคุณทรายเนี่ยยังโพสต์ซึ้งด้วยนะคะบอกว่าผมไม่รู้ว่าจะนำคำพูดอะไรมาพูดที่จะแทนแล้วก็คู่ควรกับความขอบคุณและความรักและหวังดีที่ทรายได้จากทุกคนจากหัวใจผมขอบคุณมากๆครับนี่แล้วโลกออนไลน์ก็แห่ส่งกำลังใจให้กันเป็นจำนวนมากทีเดียวค่ะ
ใจเลยครับผมผมรักทะเลมากกว่าตำแหน่งผม แต่คือผมไม่สามารถอยู่ในตำแหน่งได้ถ้าเกิดผมรู้ว่า ผมจะมาเป็นแพะให้กับคนที่มันทุจริตฮะผมก็เลยรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยคือเหตุผลที่ผมทำงานเนี้ยแล้วผมไม่เคยรับเงินเดือนเพราะผมทำเพื่อทะเลอย่างเดียว
เอาคุณผู้ชมทีนี้ก็ต้องไปฟังทางฝากฝั่งของทางอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนายอรรถพลเจริญชันษานะคะยืนยันนะบอกว่าไอ้ที่มันมีดราม่ากันเนี่ยว่ามีการปลดทราย สก๊อต ไม่มีค่ะเขาบอกว่ายืนยันว่าไม่ได้มีคำสั่งปลดทราย สก๊อตนะเพราะว่าตำแหน่งเนี่ยจะต่อเป็นรายปีถ้าสิ้นปีงบก็ถ้าไม่มีคำสั่งแต่งตั้งถือว่าสิ้นสุดค่ะแต่หากเขาจะขอยุติบทบาทก่อนสิ้นปีก็ต้องทำหนังสือมายังทางการนะคะ ก่อนหน้านี้มีการส่งข้อความผ่านไลน์ของทราย สก๊อตไปแล้วแต่ว่าไม่มีการตอบรับยอมรับว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็ค่อนข้างที่จะสร้างผลกระทบต่อกรมอุทยานและบางประเด็นก็ทำให้สังคมเข้าใจผิดจำเป็นต้องออกมาชี้แจงในอีกมุมนะคะที่ผ่านมารับรู้ปัญหาจากทางหัวหน้าอุทยานทางทะเลว่าการที่ทราย สก๊อตลงพื้นที่ไปทำภารกิจแล้วก็ไปทำคอนเทนต์เนี่ย อาจจะมีบางมุมที่สร้างความอึดอัดใจให้กับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ค่ะ
ยังไม่ได้มีการปลดใดๆทั้งสิ้นยังไม่ได้มีเพราะว่าคำสั่งที่ปรึกษาเนี่ยมันปีต่อปี พอสิ้นปีงบประมาณถ้าไม่ต่อมันก็ก็ก็จบไปโดยปริยายอยู่แล้ว
อะฮะ อืม
นี่การไปปลดก็เหมือนกับเป็นการไปทำร้ายกันมันก็ยังไม่ถูกต้องถึงขนาดนั้น
ค่ะ
ก็ใช้วิธีการตักเตือนซึ่งวิธีตักเตือนไปเนี่ยก็เองก็เงียบเงียบไป
อืม อืม
แล้วก็ไม่ได้มีการสื่อสารตรงกับผมสักที
ค่ะ
ตั้งแต่มีเรื่องแทนที่จะมีการมาพูดคุยกันแล้วมันเป็นยังไงหรือถ้าถ้าจะออกก็ต้องบอกไป
ค่ะ อืม
โดยตรงหรือทำเป็นลายลักษณ์อักษรนะก็ไม่มี
ค่ะ
แล้วก็ไปพูดผ่านสื่อนี่มันก็ไม่ดีไม่ไม่ถูกต้องการทำหน้าที่เนี่ยต้องให้เป็นที่ปรึกษาจริงๆ
อืม อือฮึ ค่ะ
แล้วก็การจะเข้าพื้นที่ต้องได้รับอนุญาตจากหัวหน้าเท่านั้น
ค่ะ
นี่แหละค่ะ แต่ว่าในการทำตำแหน่งหน้าที่ว่าเป็นที่ปรึกษาเนี่ย อันนี้ก็ต้องขอชื่นชมนะเอาจริงๆเราชื่นชมในหัวใจที่รักท้องทะเลอยากจะปกป้องทะเลไทยของคุณทรายนี่แหละคุณผู้ชม
อืม
แต่ว่ามันอาจจะเป็นเส้นบางๆที่บอกว่าคุณตำแหน่งที่ปรึกษาอาจจะต้องทำในตำแหน่งของการให้คำปรึกษาหรือเปล่า
อืม
ถ้าเหมือนก้าวล่วงไปในอีก part หนึ่งเรื่องของการไปพิทักษ์ป่าหรือว่าอะไรแบบนี้มันอาจจะ พูดยากอะว่ามีการสร้างประเด็นหรือว่าอะไรแบบนี้ขึ้นมานะคะคุณผู้ชม
อืม
ซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็บอกว่ามีการรับทราบปัญหา มีการตำหนิตักเตือนแล้วก็ผ่อนปลนมาหลายครั้ง จริงๆอยากจะให้ใจเย็นๆมาพูดคุยกันแล้วหาจุดตรงกลางได้ไหม
อืม
ว่าตรงไหนที่แบบเรียกว่าพอดีพอดีอาจจะไม่ทำให้ใครเดือดร้อนไม่ทำให้ใครอึดอัดใจทั้งชาวต่างชาติเองก็ได้เข้ามาเที่ยวทะเลอย่างสบายใจแล้วก็เป็นการอนุรักษ์แล้วก็รักษาท้องทะเลไทยด้วยอะไรแบบนี้นะ
ค่ะ อืมค่ะ ก็คือเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีจุดร่วมด้วยกันที่ทุกคนรักท้องทะเลไทย อยากจะอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม แต่ว่าบางทีอาจจะมองในมุมที่ต่างกันคุณทรายอาจจะมองในจุดหนึ่ง
อืม
เจ้าหน้าที่ในพื้นที่จุดหนึ่ง ชาวบ้านจุดหนึ่ง นักอนุรักษ์อีกจุดหนึ่ง
นักท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่ง
อ่าถ้าทุกคนสามารถมาพูดคุยและเข้าใจในจุดเดียวกันได้
อะไรแบบนี้
มันก็จะเป็น
หาจุดตรงกลางอะเนาะ
เรื่องที่ดีนะคะเออ
หวังว่าจะเป็นแบบนั้นบอกว่ายังคงก็คงอยากให้คุณทรายเนี่ยยังคงได้ทำงานต่อไปเพราะว่าก็ชื่นชมในหัวใจที่แบบรักทะเลจริงๆนะคะ
อืมนะคะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ